UAV standing by.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Call of Duty Modern Warfare ภาคที่ 2 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาใช้ปืนพกกัน ในวันนี้ใช้เป็น X12 นะครับ สำหรับของแต่งวันนี้ผมจะใส่เป็นเลเซอร์ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะบวก Hip Fire Recoil Control นะครับ แล้วก็ Sprint Speed นะครับ Fire Speed ด้วย ในส่วนของบาเรลผมไม่ใส่แล้วกัน แล้วก็จะมาใส่ตัวไก่นะครับ ตัวนี้จะทำให้ fire rate เยอะขึ้น ลั่นเร็วขึ้นนะครับ ข้อเสียก็มี ไม่เป็นไรครับ เราอยากยิงรัว แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ ตัว grip ตัวนี้ผมจะใช้เป็นตัวนี้แล้วกัน แต่จะเสีย movement speed ลดลง แล้วก็ใส่ magazine เพิ่มความจุด้วย optic ผมไม่ใส่แล้วกัน ผมชอบ iron sight ปืนพกมันเล็งง่ายกว่า มั้งนะ แล้วแต่ความชอบส่วนตัว <laughs> ส่วนตัวนี้ ใช้เป็นอันนี้แล้วกันนะ มันจะลด damage ระยะไกล แต่เพิ่ม damage ขึ้นมานิดนึง น่าจะโอเคอยู่ ในส่วนของการปลดล็อก skin นะฮะ ใครยังไม่รู้นะครับ ก็ skin ทองเนี่ย จะปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อเราต้องทำไอ้ skin หลักเนี่ย4อันเนี้ยให้หมดก่อน เราก็ไล่ทำไปทีนี้มันจะมี quest มาเขาบอกว่าอันแรกเนี่ยต้องฆ่า 30 kill ด้วยปืน X12 นะครับ ผมก็ทำเสร็จไปแล้วก็ใส่เลยแล้วกัน เราก็ไล่ทำไปเรื่อยๆครับอันถัดมาครับที่ต้องทำก็คือฆ่า 25 kill ด้วยการ ยิง น่าจะเล็งยิงนะ อันนี้ ADS น่าจะหมายถึงการเล็งยิงมั้งนะ ผมคิดว่า โอเค เดี๋ยวลองไปลองดูกันนะ ตัวนี้ก็เป็นที่ห้อยปืนผมใส่เล่นๆนะกัน เป็นอันนี้ เท่เหรอ <laughs> โอเค ผมก็ใช้เป็น Molotov แล้วกัน ผมเจอพวกใช้โล่เยอะ Molotov ช่วยได้ครับ <laughs> โอเค let's go การเล่น kill confirm ก็ไปยิงฝ่ายตรงข้ามไม่ได้แล้วก็ tag มันจะหล่น เราก็ไปเก็บ tag ครับ
Kill confirmed.
ปืนพก ไอ้ ตรงนี้อันตรายนะครับ เป็นพื้นที่ยาวอุ้ยเข้าห้อง ก่อน
The lead is ours.
โอ้ยผมใส่เลเซอร์สีเขียวมา ย่องไปฮะ มีคนเดินออกมา ไม่รู้เพื่อนหรือใคร ไปก่อน ตรงนี้น่าจะเคลียร์ มีคนตายครับตรงนู้น โดนสปอตแล้ว ตอนนี้ผมเดินมาไม่เจอใครเลยนะ ว่าเลเซอร์เขียวมีข้อเสียนั่นแหละ จัดไป1คิว เนี่ยเราก็เก็บแท็กเนี่ยครับ
Notch 1. We've lost the lead. Enemies deployed a counter UAV.
โอ้ยโอ้โห ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่นี้
We've taken the lead.
นะมีคนพกโล่ฮะมาดู ลงไปหนึ่งครับ อุ้ยปืนอะไรวะลูกซองครับ
The enemy's taken the lead.
เขาอย่าไปยอมแพ้อะไรง่ายๆ
Kill confirmed.
นะเขาเล่นโล่เขาเกรียนนะ
Confirm that one.
คนเล่นโล่นี่อันตรายนะครับ ไปครับ
We've lost the lead.
หูตกใจเพื่อน เช็คซ้ายเช็คขวา อุ้ยตกใจเพื่อนอีกแล้ว ตรงนี้มีแท็กหล่นนะครับ ถ้าเราเก็บแท็กเราก็แพ้ได้นะ
Cold-blooded activated.
โอ
EKIA confirmed.
้
The lead is ours. Tag secure, kill confirmed.
คนอื่นเขาเล่นปืนกลนะครับ เราเล่นปืนพกอยู่คนเดียว เพื่อนร่วง แท็กเพื่อนจะหล่นนะครับ เนี่ย เราต้องไปเก็บ เดี๋ยวเขาจะมาเก็บนะ เขาจะมาเก็บ
UAV ready for tasking.
<laughs>
Confirmed.
โอ้เพื่อนตายด้วย
Notch 1.
ผมคิดว่าเพื่อนมาข้างหลังครับ ผมเห็นในมินิแมปอะ <laughs> แต่เพื่อนยังมาไม่ถึง ผมอ้อมดีกว่า ทางนั้นมันอันตราย ไปเพื่อนไปทางนู้น เราไปทางนี้ อุ้ย จุ้ง ผมจุ้งเลย อุ้ยโดนแก๊ส มีคนเข้าหลัง ลูกซองครับ เกือบตาย
Confirmed.
มีคนวิ่งเข้าไป
Friendly UAV online.
ปาแฟดเข้าไปก่อนครับจังหวะนี้ เขาอยู่ทางซ้าย
Hostile gunship entering the AO.
มีคนอยู่ตรงนี้ด้วย
Ghost activated.
อ้าวเสียไฟฟรีเลยเพื่อน มีคนใช้ gunship นะครับ
Friendly counter UAV is on station.
เขาฆ่าได้12คนแล้วอ่ะ แบบไม่ตายเลยอ่ะ คนจีนด้วย เฮ้ย เกาหลีเปล่า นี่น่าจะเกาหลีนะครับ ตอนนี้ผมทำได้แค่แอบอยู่ใน
Drop them!
ต้องแอบอะครับ คือออกไปตายแน่นอน ไปเพื่อนสู้ๆ gunship อยู่บนหัวนะครับ เห็นสังเกตบนนี้แมป
We hold the advantage. Take it home. Tag secure. Kill confirmed.
โอ้ย สู้ค่อนข้างยากนะครับ กับ ลูกปืนลูกซองเนี่ย แล้วปืนพกอ่ะ เรายิงเขาไม่ค่อยตายนะ เขาสวนเรา นัดเดียวนี้ร่วงเลยนะ
Don't shoot me, you daft bastard! Changing max!
ไปเพื่อนจัดการ
Target down!
EKIA confirmed.
I'm reloading!
รีโหลด
Confirm that one.
Drop them!
เฮ้ยผมก็ไม่ได้ยินหรอก ผมหันไปเช็คเฉย
Kill confirmed.
ทีมเขาได้ฮออีกแล้ว
Hostile chopper gunner in the AO.
ครับ ผมก็ไม่รู้เขาเล่นเก่งกันจังเลย ผมเปิด UAV ให้
1-1 requesting recon at this time.
Copy that. UAV online and orbiting the AO.
คน นี่คนบังคับฮอนะครับเนี่ย
UAV ready to deploy.
Changing max!
โอ้ย คนเดิมเลยครับ คนเกาหลีอีกแล้ว
UAV is bingo fuel.
ผมว่าเขาเล่น เก่ง
RTB at this time.
เราไปโทษเขาไม่ได้นะ
1-1 requesting recon at
Our UAV is orbiting the
เปิด UAV ให้
this time.
area.
Copy that. UAV online and orbiting the AO.
แต่ทีมเราสกอร์นำอยู่นะครับ
UAV is bingo fuel.
Enemy down!
RTB at this time.
Confirmed.
Got your back.
เขาอยู่ฝั่งนู้นกันหมด
Loading.
ไปครับ คือบางทีเราชอบโดนดักนะ ปืนพกเรายิง damage มันน้อยอะ เพื่อนอยู่ตรงนู้นน่าจะปลอดภัย
Not one.
ออกไฟไปกิน ไปเพื่อนไปเก็บเลย เก็บฝักเก็บสักด้วยเพื่อน
You're on the advance. Keep the pressure lad. Friendly UAV online.
เห็นไหมมีคนโลสองคนเลยครับเขาเกลียน เขาเล่นมีดด้วย เขาเก่งมากเลยนะ โอเคครับ ปืนลูกซองอีกแล้วครับ เก็บแท็กผมไปละ ผมไม่ค่อยอยากจะสู้ปืนลูกซองเท่าไหร่ ศพกระเด็นเลย
Friendly airstrike in the AO. All Saber, mission accomplished.
แต่ทีมเราเก็บแท็กได้เยอะกว่านะครับทีมเขาฆ่าเราไม่ค่อยได้เก็บ
Domination.
ตอนนี้ไป B ค่อนข้างอันตรายครับเพราะว่า
Securing Charlie.
ต่างคนต่างวิ่งรีบไปยึด B กันอะมีคนอยู่ตรงนั้น
Charlie secure.
รอเลย
We've taken the lead. Enemy securing Bravo.
พลาดเลยฮะ ตอนนี้เรากำลังเสียบีเพราะว่าเพื่อนเราไม่ไปกันเลยอะหรือตายหมดแล้วก็ไม่รู้
The enemy took Bravo. Securing Alpha. Secure Bravo.
เพื่อนเราก็มาช้านะ โอเค ผมบอกแล้วว่าด่านนี้เล่นยาก <laughs> สำหรับปืนพกด้วย เพราะว่าบางคนเขาเล่นปืนกลกันแบบมันไวมากเลยนะ
Securing objective Alpha. The enemy controls two objectives. Securing objective Bravo.
มีเสียง ลูกซองด้วยนะเกือบไปแล้ว ปืนพก
Reloading! Threats in the area.
Our UAV is orbiting the area.
มีคนเปิด UAV
UAV ready to start. We're taking Bravo.
มีทางนู้น โอ้ เพื่อนผมเขาไม่ยอมออกมาสู้เลยนะ
Bravo.
Secure.
ผมไม่รู้เขาห่วงจุดหรือเขาห่วงตัวนะฮะ ไม่อยากให้ใครมาทัดเรานะ
We're taking Bravo.
โอ้โหโดดเป็นกบเลย
Reloading!
We're taking Alpha. Cold-blooded online.
On your six.
Alpha secure.
เพื่อนใช่ไหมเนี่ย
Watch your fire! Suboptimal. Dropped them! Changing max! 1-1 requesting recon at this time.
ผม ขอโท
Enemy
ษ
Reloading!
securing Alpha.
ผมไม่ได้ตุ๋ยหลังนะ
Secure Bravo.
ยึดจุดหน่อยครับ เดี๋ยวพ่ายแพ้นะ
We
To the right. That could have.
วู้
I'm reloading!
มีคน อยู่ตรงข้ามเราด้วย
Enemies taking Charlie.
เพื่อนเหรอ <laughs> เพื่อนเล่นโล่ครับ
That could have been bad.
We control two objectives. Control all objectives.
I'm reloading!
Secure the perimeter.
เกือบไปแล้วครับ
We're losing Charlie.
เงียบไปนี่คือลุ้นนะ
Enemy UAV active. The enemy took Charlie.
มีคนอยู่ข้างนอกตรงบีครับ
Enemy's taking Bravo.
Reloading!
วู้
We're taking Charlie.
double kill เว้ยทุกคน
Enemy's taking Alpha.
เอา
We're losing Bravo. Yeah, roger that. Securing objective Charlie. The enemy took Alpha.
อุ้ยตกใจ <laughs> เอาเอขึ้นมาเลย แล้วยิงกันทำไมเราเพี้ยน
Check fire!
Friendly UAV on station. Our UAV is orbiting the area.
จับไปหนึ่งแผล
We're taking Alpha. Friendly care package in the AO.
On your six.
The enemy holds two objectives. Enemy securing Bravo.
โอ้
Changing mag.
Objective Bravo is compromised. Get it back. Enemy UAV overhead. Securing objective Bravo. Hostile UAV in the area.
ลงหนึ่ง
Sniper's down.
Bravo secure.
sniper ด้วยนะครับ
Dropped him! Reloading!
Enemy UAV overhead. Securing objective Alpha.
Check fire!
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Enemy securing Bravo.
โดน แก๊ส
Objective Alpha. Mission complete. Solid work. Free for all.
Let's go. เก็บไปหนึ่ง อุ้ยอยู่ข้างหลังเลย ตอนแรกผมได้ยินเสียงเขาแล้วล่ะ ผมคิดว่าเขาไปแล้ว อุ้ย จริงๆผมติ่มก็ได้นะ มันไม่ใช่สไตล์อะ
No, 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 no. No, no, no.
สู้ยิบตา
Hostile UAV in the area. Ghost Target activated. UAV ready for tasking.
เขายิงผมก่อน คนวิ่งมา
Copy. UAV orbiting the AO. Recon is online. Precision airstrike ready for tasking. Hostiles launched a cruise missile.
โอ้โหผมก็หาเขาไม่เจอ ผมมาไว้ก่อนผมไม่รู้มีคนอยู่ไหม
Copy. Phoenix 2-3 on approach. Strike inbound.
โดนด้วยนะครับ
Good effect on target.
Ghost online.
เดี๋ยวผมเห็นหัวคนแป๊บๆเมื่อกี้นี้ขอลบก่อน ไอ้บ้า คนเยอะแยะ อุ้ย ขอคูดาวแป๊บนึง
Enemy UAV active.
อุ้ย <laughs> เขาอยู่ข้างบนนะ ผมรู้ละ เขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบน
Have the lead. Keep it up.
ตายซะ
UAV standing by.
อุ้ยผมติ
UAV is on station.
ดชักโครก
Hostile UAV in the area.
UAV is being fuel. RTB at this time.
ดวงหนึ่งครับ โอ้ย
Enemy UAV active.
ผมหาตัวคนยิงเมื่อกี้ก่อน ไม่ใช่คนนี้ คนนู้น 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 เขาอยู่ข้างหลังตึกนี้ เขาเปิดก่อน ผมเสียเปรียบ เขาอ้างนะ
Enemy UAV overhead.
Got them on the run. Keep it up. UAV ready to deploy.
มีคนวิ่งผ่านด้วยตรงนู้น แล้วก็ในนู้นมีคน ลงไปหนึ่ง
Enemy UAV active. Precision airstrike available.
ผมไม่อยากติดส้วมล็อกสองนั่นเนี่ย
Copy that. UAV is on station. This is Phoenix 2-3, visual on the target, tracking down. Direct hit. Be advised, UAV is exiting the AO.
ว้าว
Mission is complete. Good work.
ไม่ต้อง full auto ก็มันได้นะครับ ผมใช้ setting ประมาณนี้แหละครับสำหรับของแต่งปืนก็ประมาณนี้เลย โหยิงสนุกนะปืนนี้ ลองเอาไปเล่นดูกันได้นะครับปืนนี้ผมว่า มันไม่ค่อยแรงนะแต่มันยิงสนุกยิงมันแล้วก็เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะครับ ประมาณนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กดถูกใจกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ